วันนี้มาวัดจีน กี้ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> ขึ้นไปบนเลยก็ได้นะลูก ขึ้นไปบนเลย ไม่ต้องถอดรองเท้า ขึ้นไปเลย เดี๋ยวไหว้ทุกองค์เลยนะลุงเนาะ โอเค อธิษฐานด้วยก่ะ อธิษฐานด้วย เก่ง โอ้ โอเค ลูก เดี๋ยวก่อน ลูก ลูก
เรียบร้อย
ไหว้ทางเพกะ โอ้ นี่หินอะไรเนี่ย มาไหว้ทางเพ โอ้ หินอะไร สวยขนาด อันนี้
ดีเองสิลูก
เออ นี่ไหว้นี่เลย
ลูกไหว้แล้ว
เออ เดี๋ยวป้อจะถ่ายรูปกำ
ลูกจะไหว้คน
ป้อกะ โอ้ พระพิฆเนศ โอ้ โอเคเลย โอเค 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 พระพิฆเนศลูก สายช่าง นี่แหละ องค์พระพิฆเนศ สาธุลูก โอเคแล้วเนาะ
โอเคครับ
ขอหยังก็ขอเลยลูก ขอเฮียนหนังสือเก่งๆ ขอมีสตางค์เยอะๆ อีกอะเนอะ สุขภาพแข็งแรงอีกอะเนอะ
เหรียญทองครับ
เออ เหรียญทองไปไหนมาไหนก็หื้อปลอดภัย